หลวงพ่อองค์ดำภายใน วัดถ้ำน้ำนะครับอยู่ที่โพธาราม นี่ผมถ่ายจากมุมสูงเนาะ นี่คือบริเวณภายในถ้ำเนาะ พอติดไฟแสงสีก็ดูแบบ น่าเลื่อมใสน่า ไม่รู้สิรู้สึกวังเวงไงไม่รู้บอกไม่ถูก นี่เราก็ลงจากชั้นบนเนาะ หลังจากไปกราบหลวงพ่อ องค์ดำเนาะ นี่ก็เป็นซอกเป็นหลืบอยู่ เป็นหินงอกหินย้อย นี่ครับ สำหรับสายมูก็ไม่ควรพลาดเนาะ มากราบไหว้ขอพรกันได้ นี่เราก็จะเดินออกแล้วเนาะเดินลงไปดูข้างล่าง เพราะตอนขึ้นมาเราไม่ได้ถ่าย สำหรับสายมูก็ไม่ควรพลาดเนาะมีที่ขอพรเยอะแยะเลย นี่ องค์นี้พระนอนสีขาว นี้ส่วนอยู่กลางห้องโถงเนาะ ก็จะประมาณนี้ ธรรมชาติรังสรรค์ นี่มีเสากลางด้วย ส่วนด้าน ซ้ายมือเรา เหมือนรู้สึกว่าน้ำจะแห้งไปเนาะเห็นเป็นโคลนเป็นอะไรเนี่ย นี่ ช่วงนี้กำลังปรับปรุงอยู่ นี่อีก ช่องทางเดินขึ้น นี่ก็มีน้ำเนาะนี่ ให้ดูความของถ้ำแต่มาข้างล่างนี้รู้สึกว่าได้กลิ่นแมงร่ำยังไงไม่รู้บอกตรงนะวังเวงนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวสิ่งลี้ลับเนาะ นี่ก็พญานาคองค์ สวยๆสีขาวเนาะช่วงนี้เดินมาก็ระวังหัวนิดนึงเพราะว่าหินย้อยต่ำมาก น้ำในถ้ำที่ไหลผ่านถ้ำ
อย่าไป อย่าไป พ่ออย่าไป
มีทางออก อันนี้ก็อธิษฐานเป็นการลอยกระทงลอยเคราะห์ลอยโศกตามความเชื่อของ คนไทยเราเนาะ อันนี้ก็ทางออกละ ทางออกทางลงก็จะมีสองด้านซ้ายขวานะเป็นวันเวย์ นี้มุมมองด้านนอกก่อนเดินลงข้างในถ้ำเนาะเนี่ย มันจะเป็นภูเขาหิน ลูกเล็กๆลูกหนึ่ง ส่วนด้านหน้าก็มีพระพุทธรูปรูปปั้นแล้วก็ มีฤาษีด้วยเนี่ย นี่คือรอบบริเวณวัดเนาะ มีเวลาว่างก็มาเที่ยวได้นะ วัดถ้ำน้ำอยู่ที่ โพธาราม